และนี่ก็คือข่าวเศร้าสำหรับแฟนรายการพี่ไมค์ vs TikTok นะครับ เนื่องจาก YouTube มองว่า ไอ้มีมลิงวู้วู้ <laughs> ลิงที่มันวู้วู้ออกมาตอนมีอะไรเจ็บๆเนี่ย เป็นอะไรที่รุนแรงแล้ว YouTube เลยให้ป้ายเตือนเอาไว้เป็นคลิปสีเหลืองเห็นไหมเขาจะกำจัดเอ้ยไม่ใช่จะจำกัดอายุคนดูเอาไว้ทำให้ทางพี่ไมค์เองก็ไม่สามารถลงรายการนี้ได้บ่อยนะ เพราะทุกคลิปเนี่ยไอ้ 3-4 คลิปที่ลงมาไม่มีลิงเฮี้ยนี่หมดเลย <laughs> แล้วก็มีสีเหลืองทุกคลิปเลย มันรุนแรงนะ พี่ไมค์ก็เลยไม่สามารถทำรายการต่อไปได้ เราจึงจะต้องบอกลามีมที่เรารักนะ ไอ้ลิงวู้วู้ <laughs> ลาก่อนเพื่อน เราจะคิดถึงนาย แล้วรายการนี้ก็ต้องบอกลาด้วยนะพี่ไมค์ vs TikTok แล้วก็ต้องเปลี่ยนแล้วนะ จะเอาอะไรเจ็บๆมาลงไม่ได้แล้ว รุนแรงรุนแรง เดี๋ยวมันจะจำกัดอายุอีก เดี๋ยวเด็กเขาจะดูไม่ได้ หลายคนบ่นมากดดูคลิปไม่ได้นะ พี่ไมค์เลยถือโอกาสเปลี่ยนชื่อรายการใหม่ ไม่เอาละรายการพี่ไมค์ vs TikTok เป็นรายการพี่ไมค์ and Social จะดูน่ารักขึ้น ไม่มีวู้วู้แล้ว <laughs> ไม่มีอะไรเจ็บตัวแล้วแต่ว่ามันเดี๋ยวมันจะรุนแรงเกินไป รายการพี่ไมค์ and Social นี่ก็จะทุกอย่างในโลกโซเชียลนะ พี่ไมค์จะเอามาบอกเล่าเอามาขยี้ให้ฟัง <laughs> ทุกอย่างเลยที่แม่งเด้งมาในเฟซกูเนี่ยเห็นหลายรอบแล้วมีตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบ <laughs> เดี๋ยวจะมาขยี้เอามาเล่าให้ทุกคนฟัง แน่นอนว่าอัปเกรดเปลี่ยนชื่อรายการใหม่ intro ก็ต้องใหม่อีกแล้วกูเกาหัวทุกทีเลยเวลาทำ intro <laughs> โอ้ยทำหลายอันไม่รู้จะคิดไม่ออกแล้วเนี่ย
すっとことん、すっとことん、すっとことんとんとん。にゃん、にゃんぱす。
และนี่คือชื่อสารเคมีที่ยาวที่สุดซึ่งมันอยู่ในร่างกายของคุณ เมทไทโอนิลเอ้ย <laughs> เฮียอะไรเนี่ย โอ้ โอ้ ยาว ยาวสัตว์ ตอนแรกกูนึกว่าชื่อเมืองกรุงเทพยาวแล้วนะ สู้เฮียนี้ไม่ติดเลย <laughs> ยาว ยาวสัตว์ ใครอ่านมันแล้วมึงทำคลิปลง YouTube ให้กูด้วย <laughs> ใครอ่านมันได้สำเร็จเนี่ยเอาคุณอ่านจะเราพยายามอ่านมัน เมทไทโอนิล เทโรนิล เทโรนิล กูทามินาไลกินิล <laughs> ยังก็บทสวดสันสกฤตเฮีย เฮียอะไรเนี่ย โพสจากเด็กดี .com Q&A ทำไมอวัยวะเพศชายจึงแข็งตัวง่ายจัง เป็นคำถามจากเพศหญิงใช่ไหม <laughs> กูว่าผู้ชายไม่น่าจะตั้งคำถามเนี่ย มึงลองคิดตามกูนะนึกหน้าเพื่อนผู้หญิงที่มึงสนิทสิรู้จักเอาไว้มันต้องอยู่ในสถานการณ์อะไรอ่ะแบบนั่งเรียนกันเนี่ยแบบเรียนฟิสิกส์อยู่กำลัง ใส่สูตรไซน์ cos tan ส้นตีนอะไรอยู่แล้วก็ผุดขึ้นมาในหัวเอ๊ะ ทำไมอวัยวะเพศชายแข็งตัวง่ายจังเนี่ยล่ะ <laughs> มึงต้องนั่งทำอะไรอยู่ถึงคิดคำถามนี้ออกมาได้ <laughs> มึงทำอะไรอยู่ <laughs> ใช่ไหม จากเพจข่าวช่องวันกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงานแนะนำใช้เตามหาเศรษฐีเตาซุปเปอร์อังโลซึ่งเป็นเตาหุงต้มประสิทธิภาพสูงมาทดแทนการใช้แก๊ส ว้าว <laughs> ว้าว <laughs> Genius Genius โอ้ใช้เตามหาเศรษฐี มึงเคยดูหนังเรื่อง Interstellar ไหมเอ้ยหนังเกือบ10 ปีแล้วตั้งแต่ปี56หรือ57นี่แหละในหนังนี่แบบคิดค้นอะไรสมการนั่งยานอวกาศทะลุผ่าจักรวาลเข้าประตูฮะไปหาหลุมดำโอ้โห หนัง10 ปีเกือบ10 ปีที่แล้วไอ้เหี้ยมาดูตอนนี้ไอ้เต่าอังโล <laughs> กูนึกว่ายุคนี้เราต้องพูดถึงแบตเตอรี่ฟิวชั่นอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> เราต้องไปแนวนั้นไม่ใช่เหรอ มันถดถอยลงวะ <laughs> กระทรวงพลังงานให้ใช้เตาอังโล กูกุมขมับเลย แต่มันก็อาจช่วยแก้ปัญหาได้ไง แบบเราแบบมันก็แบบแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เห็นไหมประหยัดถ่านไปกว่า 40% นี่วิจัยมาแล้วนะไม่เหมือนเตาธรรมดาเตามหาเศรษฐีเนี่ยประหยัดถ่าน จากเด็กดีอีกแล้วเด็กดีเด้งหน้าเฟซบ่อยมากอัปเดตกระทรวงวัฒนธรรมชวนชาวแรปเปอร์แข่งแรปแต่งเพลงในหัวข้อคลิปวิดีโอเพลงเนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติพุทธศักราช 2565 เพลงหัวข้อรักนะจ๊ะภาษาไทย เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมชื่อหัวข้อมันดูขัดขัดจังเลย มันต้องเป็นรักนะครับผมภาษาไทยอะไรเงี้ย มันต้องเป็นแนวนี้ไม่ใช่เหรอทำไมนะจ๊ะนะจ๊ะอะไรอะ มันภาษาไทยเหรออ๋อแต่ภาษาเขาดิ้นได้ดิ้นได้ ภาษามันยังไม่ตายไงมีการดิ้นได้ภาษาไทยเปลี่ยนไปตามเวลายุคนี้ก็ต้องแบบนะจ๊ะนะจ๊ะอะไรอย่างนั้น จากเพจนักสำรวจ NFT อ๋อช่วงนี้กระแสคริปโตนั้นเหี้ยมากนะ แต่มันจะเริ่มกลับมาทางดีแล้วแล้วมาดูหน่อยอะไรเนี่ยเอาแชร์กันในกลุ่มนะเหรียญชิบะอินุและโดสคอยเหรียญมีมที่ใหญ่ทั้งสองเอาแห่งตลาดคริปโตราคาพุ่งในวันนี้หลังจากอีลอน มัสก์มึงอีกแล้ว <laughs> มึงอีกแล้วเหรอ <laughs> ให้สัมภาษณ์สนับสนุนโอราคาพุ่งเลยแต่อีลอนมัสก์บอกว่าผมไม่เคยแนะนำให้ใครลงทุนในคริปโตเลยไม่เคยไม่มี <laughs> อีลอนมัสก์บอกมาเอ้ยอีลอนมัสก์ไม่เคยพวกมึงก็แห่ซื้อกันเองไม่ไปโทษเขาเวลามันตกน่ะแต่ถามว่ากูซื้อไหม กูก็ซื้อแหละ <laughs> ก็คาอยู่นั่นนะ <laughs> ไม่ได้เข้ามาดูนานแล้วช่างแม่มันเถอะ แต่ว่ากูซื้อไหมกูก็ซื้อแหละ จากเพจรุงสรยุทธสุทัศนจินดามีคนแชร์มาเด้งหน้าเฟซพี่ไมค์อีกแล้วยุคข้าวยากจุดจุดจุดข้าวสารเตรียมปรับราคาในเดือนกรกฎาคมมาเตรียมปรับราคาขึ้นนะข้าวหอมมะลิถุง5กิโลขึ้น30บาทต่อถุงข้าวเจ้าถุง5กิโลขึ้น10บาทต่อถุง เตรียมเอาแม่มาแดกกันได้เลยยุคนี้ <laughs> ไม่แดกข้าวแล้วแดกแม่แต่ละ โอ้แพงมาก30บาทต่อถุงอ่ะอันนี้พี่ไม้ถามจริงๆนะบ้านใครมีอาชีพเป็นเกษตรกรนะพ่อแม่ทำไร่ทำนาเนี่ยไอ้ข้าวดิบๆอ่ะข้าวที่เกี่ยวมาราคามันขึ้นตามไหม <laughs> กูถามจริงๆมันขึ้นตามไหมทำไมข้าวที่มันมาขายพวกกูมันขึ้นเอาขึ้นเอาเลยวะ <laughs> โอ้แพงมากเลยอ่ะจะ200นะดูข้าว5กิโลน่ะ อัปเดตจากเพจข่าวสดทำขายไม่ทันออเดอร์เตามหาเศรษฐีพุ่ง 10,000 เตายังไม่พอส่งขายต่างประเทศด้วย ว้าว <laughs> เอาไปเล่น ไปดูถูกเขาเมื่อตอนแรกไม่ขายไม่ทันเลยต่างประเทศยังมาสั่งซื้อนะคิดดูไอ้เหี้ยแบตเตอรี่ฟิวชั่นอะไรไม่เอาแล้ว <laughs> มาใช้เตาอังโลประเทศไทย <laughs> เอาเตาประเทศไทย10เตา <laughs> สั่งเตาเอาเตาเพิ่ม <laughs> โอ้โหสุดยอดสุดยอดโอ้ตอนแรกไปดูถูกเอาไว้โอ้ไม่ได้นะนี่ของจริงมาจริงกระแสมาเทรนเดี๋ยวเทรนมาใช้เตากันทั่วโลกเลยมึงคอยดูคอยดู <laughs> เตาอังโลประเทศไทย number one number one อังโลอังโลเยี่ยมเยี่ยม จากเพจข่าวทรีพลัสนิวล่าสุดออกมาแล้วสุพัฒนพงษ์ไม่แน่ใจพี่ไม่แน่ใจรัฐมนตรีหรือเปล่าแจงวิกฤตน้ำมันแพงเป็นทุกประเทศเตาอังโรในแค่ยกตัวอย่างปัดใช้แทนแก๊สหุงต้ม <laughs> ยกตัวอย่างเฉยๆเขาแค่ยกตัวอย่างชี้เตาอังโลแค่ตัวอย่างเขาไม่ได้ใช้แทนแต่ดังไกลไปต่างประเทศแล้วนะครับท่าน <laughs> มัน fever แล้วครับท่าน ต่างประเทศสั่งนำเข้าเยอะเลยครับท่าน จากเพจโหดสัตว์ตามภาพพี่แมวโหดไม่เว้นเหมือนกันออกมาขยี้กับเขาคนถือครับเมื่อวานผมนี่อย่างรวยอย่างหล่อคนถือครับวันนี้ไอสัตว์สภาพ <laughs> เนี่ยไอมีเพียเนี่ยมึงใช้ได้เรื่อยๆยันบิตคอยล่มสลาย <laughs> มึงใช้ไปเลยมีเพี้ยในกูเห็นขยี้มันทุกวันทุกเดือน <laughs> แล้วมันก็ใช้ได้ทุกวันทุกเดือนจริงๆจากเพจ SF Cinema ปังไม่ไหวสื่อมวลชนเทคะแนนเต็มขนาดนี้มาแล้วมหาเวทผนึกมารคะแนนเดือดขนาดนี้ห้ามพลาดอ๋อเขาให้คะแนนมาอ๋อมีหลายช่องนี่เขาไปดูมาแล้วเนี่ยโอ้พันเต็ม10 100 ล้านเต็ม <laughs> ช่องอะไรนะ เรียวไลท์เกมเมอร์แล้วพี่ก็เวอร์ไป <laughs> มันอาจจะดีจริงครับพี่แต่100 ล้านเลยเหรอ <laughs> ไม่เผื่อให้เรื่องอื่นได้เกิดเลยใช่ไหม100 ล้านเลยนะอ๋อแปลว่าสนุกจริงเหรอพี่ไม้ยังไม่ได้ดูเลยนะฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์ เขาไม่ได้จ้างกูจีบเขาเฉยๆ <laughs> เขาไม่ได้จ้างกู จีบจีบจีบเผื่องานเข้างานเดี๋ยวงานมา <laughs> ได้พี่ไม้ชอบจีบ จากเพจสำรวจโลกว้าวอะไรมีสาระก็มาเด้งในเฟซกูด้วย <laughs> เชื่อแล้วว่าใจดีหนูน้ำคาปีบาร่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ใจดีมากเลยพบแถวอเมริกาใต้คาปิบาร่าเป็นสัตว์ที่เป็นมิตรมากไม่ว่ามันจะอยู่ที่ไหนนะมันสามารถเป็นเพื่อนกับสัตว์เจ้าถิ่นได้อย่างแนบเนียนไม่มีใครอยากมีปัญหากับมันเลยชาวฟาร์มและสัตว์เลี้ยงประจำบ้านก็จะเป็นมิตรกับคนอื่นได้ดีพวกมันไม่ได้ถูกล่าเพื่อเอาเนื้อเลยด้วยซ้ำมนุษย์ก็ไม่ค่อยทำร้ายมันสัตว์อื่นก็ไม่ทำร้ายมัน แล้วมึงดูหน้ามัน ใครอยากจะมีเรื่องกับมันนะ <laughs> ใครกล้าทำลายมันมึงว่าอะไร ตัวมันอย่างควายมึงดูหน้าแมวดิอย่าต่อยผมนะพี่ <laughs> แมวยังกลัวเลยหนูเหี้ยอะไรตัวใหญ่กว่าหมูอีก <laughs> ใหญ่อย่างควาย เมื่อหมาของคุณเบื่อที่จะเถียงกับคุณเต็มทีแล้ว เอาเข้าไป ตามที่มึงชอบเลยนะ เสร็จแล้วเอาข้าวให้กูกินด้วย <laughs> อยากทำอะไรกูก็ทำ <laughs> ทำเสร็จแล้วก็ปล่อยกูไปด้วย แล้วพี่ไมค์ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่คลิกเข้ามาดูในคลิปนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบถูกใจชอบพี่ไมค์ and โซเชียลมากเลยก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกพี่ไมค์เอาไว้ได้นะอยากได้อะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์บอกเอาไว้ได้แล้วพี่ไมค์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เอาไว้ด้วยนะช่วงนี้ YouTube มันปรับการมองเห็นนะคลิปมันจะมองเห็นน้อยลงมีหลายคนบ่นมาเลยเอาฝากทุกคนนะกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะกดไลค์กด Subscribe มันอาจจะยังไม่พอกดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วพี่ไมค์อาจจะมาลงคลิปในช่องนี้บ่อยขึ้นเริ่มติดโซเชียลแล้ว <laughs> เมื่อแต่ก่อนติด TikTok อันนี้มาติดโซเชียลแล้ว